ครับผม สวัสดีครับ อ่า เพื่อนๆ ชาว YouTube ตัวเลขทุกคนนะครับผม อ่า วันนี้ อ่านำโชค Channel นะครับผม เดี๋ยวจะพาไป วัดนะครับนะ ไปเสริมดวงขอพร ที่วัดเขาสามชั้น ตำบลบ่อทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีนะครับ อ่า ระยะทางก็ประมาณ เจ็ดสิบ กิโล นะ อ่า เวลาตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบ ใกล้ๆจะแปดโมงแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีหมอกลงมา เต็มเลย ภูเขา สวยๆนะครับนะ บรรยากาศดีๆ อ่า เดี๋ยวเรามาเดินทางไปกัน ต่อที่วัดเลยนะครับ สักครู่นะครับผม วัดเดี๋ยวผมถ่าย ทีนึงครับผม อ่า เมื่อมาถึงวัดแล้วนะครับ
ขอเรียนเชิญ
มาถึงวัดเรียบร้อยแล้วเราไปหลังจากที่ไปจุดธูป
จากวัดเขาสุกินจะเดินทางมา
กราบพระ
ร่วมลอยกระทงเป็นพิธี
ที่แล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปจะพามา
จากจังหวัดชล
กราบขอพรเจ้าแม่ตะเคียนนะครับผม เจ้าแม่ตะเคียนอยู่ทางด้านหน้าวัดเนี่ยครับ อ่า อยู่ในวัดเนี่ยแหละครับ กับ กุมาร
มาที่ช่วยนะครับ
เนาะ เพราะว่างวดวันที่ หนึ่งเดือนสิงหานั้นเขาถูกลอตเตอรี่ สิบสอง ล้านไปนะครับ อ่า วันนี้เรามาจุดธูปขอ จุดธูปตัวเลขขอเลขกันนะครับผม อ่า อันนี้คือแนวทางนะครับ เป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกาสองห้าหกสามนะครับ
ครับเชิญชวนนะครับท่านที่ยังไม่เดินทางมาถึงเนาะเข้าจุดรับบัตรคิวเลยเนาะจะเข้าพบอาจารย์มหาราชทุกคนนะครับ
หลังจากที่ สองวันก่อนนั้นนำโชค Channel ได้จุดไปทั้งสองวัน
คิวอยู่ไหนเดินมาเลยครับที่ตรงสอง
เข้าสามตัวตรงๆไปเลยนะครับ
ครับตรงตรงนิ่มโชว์
อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับ
หัวสีป้ายหนังสือตัวแดง
ไปเรื่อยๆ
ตัวแดง เข้าไปเลยครับผม มี ท่านที่ดูแลท่านอยู่นะครับ
ในระหว่างที่รอตัวเลขธูปนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูตัวเลขอ่า ปิงปอง ลูกปิงปองนะครับเนาะ นี่ได้มาแล้ว แปดหก หรือ เก้าแปด อ่า แปดหก หรือ เก้าแปด นะครับนะ อ่า อ่า นะครับ นี่ตัวเลขตัวที่สองได้ออกมาแล้วนะครับผม
นะครับสำหรับทุกท่านเพิ่งเดินทางมาถึงเนาะจะเข้าพบพระอาจารย์เรียนเชิญนะครับหน้ากุฏินะไปหน้ากุฏิเลยนะครับผม
มาลุ้นกันนะครับนะ จะออกมาซ้ำกันกับ
จุดรับบัตรคิวเลยนะครับจุดรับบัตรคิวท่านจะอาบน้ำน้ำมนต์ท่านจะเข้าพบพระอาจารย์จุดรับบัตรคิวเลยเนาะหน้ากุฏินะครับ
ฮานอยเมื่อวานหรือเปล่า นะครับเนาะแต่นี่จะเป็นเป็นแนวทางใหญ่นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาล วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีหกสามนี้นะครับ บรรยากาศใน ศาลาเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็กุมารครับผม นี่เรามาขออนุญาต กุมารแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียน จุด ธูปตัวเลขนะครับผม เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ออกมาแล้วสองตัวนี่ตัวที่สี่ไอตัวที่สามออกมาแล้วครับตัวที่สาม เป็นเลขอะไรเอ่ย ท่านผู้ชมคงเห็นกันนะครับ เน้นนะครับผมเป็นแนวทางนะครับแนวทาง วันที่หนึ่ง เดือนสิบเอ็ด ปีหกสามนะครับผม ขอพร จาก กุมารแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เราจะ ถูกลอตเตอรี่ไปด้วยกันนะครับผม หาลอตเตอรี่ไว้เลย ได้ตัวเลขตัวนี้ ส่วนเจ้าของช่อง ได้มาแล้วนะครับ ลอตเตอรี่ได้มาแล้ว สาธุสาธุขอให้ถูกกันนะครับผม